พาไปกินติ่มซำจีบฮะคาเฟ่ที่ริมทะเลชลบุรีบางแสนกันเลยจ้า เอาจริง โอ้เป็นคาเฟ่ที่สวยมากนะ ดูสิอุ๊ยน่ารักน่ารัก น่ารักอ่ะ โอ้ โอ้น่ารักอ่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาเปลี่ยนบรรยากาศอยู่ริมทะเลกันนะคะ ที่จังหวัดชลบุรีค่ะ อยู่ถนนชลมากวิถี หรือเป็นถนนที่สร้างขึ้นใหม่เลียบชายทะเลนะคะ มาจากทางเส้นอ่างศิลานะคะ มุ่งหน้าเข้าตัวจังหวัดชลบุรีค่ะ ชื่อถนนชลมากวิถี เป็นเส้นทางประมาณ 10 กว่ากิโลนะ บรรยากาศดี ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่าย 3 โมงกว่าๆนะ น้ำขึ้นนะ แล้วก็บรรยากาศนี่แบบทะเลเรียบสงบดีนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านจีบฮะคาเฟ่นะคะ จีบฮะก็คือขนมจีบกับฮะเก๋านะคะ เป็นร้านคาเฟ่ตกแต่งสไตล์จีนนะ น่ารักมากๆเลย ดูบรรยากาศนะคะ นี่มีตุ๊กตาท่านเป่าบุญจินด้วย
เนี่ยดู
บรรยากาศภายในร้านนะ เขาก็ตกแต่งเป็นธีมแบบจีนเลย สีสันสดใสสวยงามนะคะ มากลางวันก็จะได้บรรยากาศแบบนี้ พอกลางคืนไฟก็จะสวยมากเลยนะ นี่เป็นคาเฟ่ที่แบบเปิดใหม่เลย เขามีทั้งเครื่องดื่มนะ แล้วก็ขึ้นชื่อเลยจะเป็นกาแฟเอสเปรสโซ่ เพราะว่าทางร้านอ่ะ เขาได้แชมป์โลกในการชงกาแฟ 2 ปีซ้อนเลยนะ คือ 2000 นอกจากนี้นะคะ เมนูเด็ดของเขาก็พลาดไม่ได้เลยคือติ่มซำ ไม่ว่าจะเป็นของนึ่งของทอดมีทุกอย่าง รวมทั้งอาหารจีนเป็ดย่างหมูแดงฮ่องกงมีหมดเลย เดี๋ยวเราจะเอาตัวอย่างเมนูให้ดูนะคะ นี่จะเป็นของนึ่งติ่มซำต่างๆ จีบฮะคาเฟ่นะคะ มีทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นบรรดาขนมจีบฮะเก๋านะคะ สาหร่ายนึ่งกุ้งนึ่งมะนาวก๋วยเตี๋ยวหลอด ขาไก่เต้าซี่ โจ๊กฮ่องกงก็มีนะ ของทอดก็พลาดไม่ได้เลย มีซาลาเปานึ่งซาลาเปาทอดลาวา มีทุกแบบเลยนะคะ สารพัดไส้เลย นี่นอกจากนี้เขาก็ยังมีพวกเครื่องดื่มต่างๆนะคะ สไตล์คาเฟ่มีทุกรูปแบบ ใครไม่ทานกาแฟก็มีเครื่องดื่มประเภทโยเกิร์ต หรือว่าอิตาเลียนโซดาก็มี ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นสไตล์อาหารจีนค่ะ มีทั้งออเดิร์ฟ นี่ไก่แช่เหล้านะคะ สลัดกุ้งทอด แนวจีนๆ มีทุกอย่าง ปลาเต่าเต้ยยังมีเลยนะทุกคน นี่นะกินไหมนะกินไหมดูเมนูเครื่องดื่ม เครื่องดื่มปั่นใส่โยเกิร์ตก็อร่อยมากเลยนะ แล้วเขาก็ยังมีไอศครีมโฮมเมดที่ทำเองด้วยนะคะ อร่อยมากๆ บิงซูก็มีนะจ๊ะ สายหวานคือห้ามพลาดนะคะ มีทุกรูปแบบ บรรยากาศร้านดีมาก ตอนนี้เรานั่งอยู่ที่ชั้น 1นะ พอเราเดินลงไปข้างๆตรงนี้นะคะ ข้างล่างเนี่ย เขาจะเป็นห้องแอร์ แล้วก็ตกแต่งเป็นสไตล์แบบเซี่ยงไฮ้ ฮ่องกง ตกแต่งแบบสวยมากอ่ะ เดี๋ยวพาลงไปชม
ไปดู
ที่ลงไปถ่าย ทำคุณกบ
ทำไปก่อนเนาะ
ค่ะ แล้ววันนั้นไงที่เธอให้พี่กินออเดอร์สุดท้ายอ่ะ ได้แล้วค่ะติ่มซำจากร้านจีบฮะ ชลบุรีนะคะ นี่เพียบเลยนะกินมาก เดี๋ยวจะบรรยายทีละอย่างละอย่างเลยนะมาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆ อันนี้จะเป็นเป็ดย่างฮ่องกงนะคะกับหมูแดงนะคะ นี่ต่อมานึ่งซอสผง ส่วนอันนี้จะเป็นกุ้งนึ่งซอสผงกะหรี่จ้า ต่อมานี้จะเป็นขนมจีบหมูค่ะ ตามมาด้วยฮะเก๋านี่ลูกใหญ่ๆแป้งใสๆกันเลย แล้วก็เป็นจีบกุ้งหูโอ้โหโปะไข่กุ้งข้างบนน่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นลูกชิ้นเป็ดซอส XO นะคะลูกชิ้นเป็ดนึ่งนะคะ อันนี้เมนูโปรดเราขาไก่นึ่งเต้าซี่จ้ะ อันนี้ก็โปรดเราอีกเช่นกัน ก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้ง ตบท้ายด้วยเมนูเด็ด กาแฟเอสเปรสโซ่แชมป์โลกปี 2017 นะคะ ขอลองชิมหน่อย ทำไมเขา ตบท้ายด้วยกาแฟ จากจีบฮะเอสเปรสโซ่แชมป์โลกปี 2017 ที่เขาว่ารสชาตินุ่มนวลนะคะเดี๋ยวจะลองชิมดูว่า อร่อยอย่างที่เขาได้รางวัลหรือเปล่า รสกาแฟหนักมาก รสกาแฟเข้ม แต่ไม่ได้หวาน คือมันเป็นคนกินหวานไงกินหวานมัน อาจจะไม่ถูกแนวนะแต่อร่อยนะสำหรับคนที่ชอบกาแฟเข้มๆแล้วก็ไม่หวานมาก แต่สำหรับเราอ่ะมันยังไม่ใช่แนวเรานะ แต่รสชาติกาแฟเขาว่าดี ก็แล้วแต่ เทสแต่ละคนนะคะอันนี้ มันจะมีรสชาติของกาแฟที่ นำโด่งเลยอ่ะ โอเค ไปกันที่ของกินดีกว่า เริ่มอะไรก่อนดีอ่ะ ขอเป็นขนมจีบก่อนละกัน อุ้ยลูกใหญ่มากอ่ะ เทียบกับช้อน คือล้นช้อนนะ ก็ใหญ่นะ จิ้มเลยละกัน เฮ้ยไม่ใช่จิ้มผิดหรือเปล่า ต้องใส่พริกโชว์ ใส่พริกโชว์แล้ว ขอชิมเลย อร่อย กุ้งเด้ง นุ่มแน่น รสชาติดีมากอ่ะขนมจีบอร่อยอ่ะ ต่อ เอาเป็ด เป็ดนะเป็ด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  หนังมันยังไม่ได้กรอบมากนะ แต่ว่าหอม อร่อย แล้วเนื้อเป็ดอ่ะ หนามาก เต็มปากเต็มคำมาก เดี๋ยวสิ
Mustard.
เดี๋ยวมันก็ติดกล้องอยู่ มีมัสตาร์ดไหม อ่ะถ้วยหนึ่ง คือชิ้นมันใหญ่มาก เนื้อมันหนามากเลยอ่ะ นี่เขามีมัสตาร์ดด้วยขอบคุณค่ะ นี่บางคนกินติ่มซำต้องกินคู่กับมัสตาร์ดนะคะ แต่แหม่มกินไม่เป็น แล้วแต่คนชอบ ต่อไปติ่มซำต้องกินร้อนๆนะ ช้าไม่ได้ อันนี้เป็น ก๋วยเตี๋ยวหลอดนึ่ง ไส้กุ้ง ต้องไปพร้อมน้ำซอสอย่างนี้ ไม่งั้นมันจะไม่ได้รสชาติซีอิ๊ว กุ้งแน่นมาก กุ้งแบบเยอะมาก แล้วซีอิ๊วอ่ะ มันจะเป็นหวานหวานเค็มๆ นุ่มๆ เขานึ่งมาร้อนๆนะ แต่ตอนนี้ตั้งไว้นานแล้ว มันจะเริ่มเย็นแล้วต้องรีบกิน นะ ต่อ ก๋วยเตี๋ยว เอ้ยไม่ใช่ ขอเป็นลูกชิ้นเป็ด ซอส XO ซอส XO นี่เขาจะเป็นแบบกุ้งแห้ง กุ้งแห้งเค็มๆนิดนึง อร่อยค่ะ ใช้ได้ใช้ได้ อันนี้นี่ของโปรด ขาไก่ ดูซอสหยด ดูซอสหยด ตึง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  นี่ เปื่อยนุ่มหอมเครื่องคล้ายๆกลิ่นยาจีนอ่ะ คล้ายๆเป็นก็คือกลิ่นเต้าซี่นั่นแหละแต่ว่ามันมีอย่างอื่นด้วยอ่ะเราก็ไม่รู้ว่าคืออะไรอ่ะ แต่เปื่อยอร่อยนะคะอร่อยอร่อย สุดท้ายขอเป็นซอสไอ้นี่ละกัน กุ้งซอส ผงกะหรี่อุ้ย เนี่ยฉ่ำๆฟันโฉงนี้เลย อร่อย เหมือนกินผัดผงกะหรี่แบบกับข้าวอ่ะ อร่อยดี อร่อยทุกอย่าง ตอนนี้ติ่มซำของเรามาครบแล้วขออนุญาตขอตัวไปกินก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเย็นนะทุกคน
รวมๆแล้วเป็นไงบ้างอ่ะ
โดยรวมแล้วร้านนี้ผ่านทุกคนมากินได้ ไม่ได้อวยไม่ได้ได้อะไรพิเศษจากร้านมากินแล้วก็ อร่อยก็ว่าอร่อยถ้าไม่อร่อยก็บอกไม่อร่อยเนาะ ร้านนี้ใครมาเที่ยวบางแสนชลบุรีอ่างศิลานะคะ แนะนำให้มาเลยบรรยากาศดีแล้วก็รสชาติก็ดีราคาก็ธรรมดา50 บาท35 บาทราคาไม่ได้สูงนะคะ ยกเว้นบางอย่างที่อาจจะราคาสูงบ้างเป็นบางเมนูนะคะก็แล้วแต่เราจะเลือกทานอะไรนะ วันนี้ขอตัวไปกินก่อนนะคะขอบคุณที่เข้ามาชมค่ะบ๊ายบาย